รายการต่อไปนี้เป็นเพียงการนำเสนอข้อมูลข่าวสาร ไม่ได้มีเจตนาในการชี้นำชักชวนหรือว่ารับระดมทุนแต่อย่างใด การเลือกใช้บริการโบรกเกอร์ใดๆ จะเป็นไปตามความพึงพอใจของนักลงทุนนะครับนักลงทุนจะต้องทำการศึกษาในเรื่องของตัวรายละเอียดความเสี่ยงให้ดีทุกครั้งเลยก่อนทำการลงทุนนะครับ สนับสนุนโดย VT Market Trading can be easy FX Pro Trade Like a Pro ครับเทรดกับโบรกเกอร์อันดับหนึ่งของโลกได้แล้วในวันนี้ FX Pro Trade Like a Pro Forex for you ครับชวนเพื่อนภายใต้ลิงก์การแนะนำของนักลงทุนในวันนี้จะได้รับทันทีครับ 50 US ดอลลาร์ฝากเงิน 500 เหรียญรับเครดิตโบนัส 100 เหรียญทันทีเทรดให้ครบ 6 หลอตภายในระยะเวลา 30 วัน และเงินตัวโบนัสตัวนี้นะครับจะถูกแปรเปลี่ยนไปเป็นเงินในยอด balance ซึ่งนักลงทุนสามารถถอนได้ด้วยนะ ตัวนี้คือโปรโมชั่นดีๆจากทาง A9FX ครับ XM เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันทีครับ 30 US ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินนะครับ
เริ่มต้นกันที่ดัชนีในตลาด Wall Street กันก่อนเลยนะครับทุกท่านครับคืนที่ผ่านมาดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ครับปรับตัวปิดบวกไป 0.01% S&P 500 ปรับตัวเข้าสู่แดนลบ 0.16% แล้วก็ NASDAQ ปิดตัวเข้าสู่แดนลบ 0.59% ครับโดยในส่วนของดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดบวกเพียงเล็กน้อยในวันอังคารที่ผ่านมานะครับท่ามกลางการซื้อขายที่ผันผวน โดยตลาดได้ถูกกดดันจากการร่วงลงของหุ้น Apple แล้วก็ Amazon นะครับขณะที่นักลงทุนก็จับตาถ้อยคำแถลงของนายเจอโรม พาวเวลประธานธนาคารกลางสหรัฐในช่วงเวลา 1:30 นที่จะถึงนี้เพื่อหาสัญญาณบ่งชี้ทิศทางอัตราดอกเบี้ยครับ นายพาเวลนะครับมีกำหนดกล่าวปาฐกถาว่าด้วยนโยบายการเงินและการคลังที่สถาบันบรูกิงส์นะครับในวันนี้ก็คือช่วงเวลา 1:30 นตามเวลาประเทศไทย โดยนายพาเวลเนี่ยจะออกมาแสดงมุมมองเกี่ยวกับทิศทางของเศรษฐกิจสหรัฐ รวมทั้งเงินเฟ้อและก็ตลาดแรงงานครับ เรามาดูนักวิเคราะห์กันบ้างครับคุณรอนซาบ้านักวิเคราะห์จากบริษัท Horizon Investment กล่าวว่านักลงทุนชะลอการซื้อขายก่อนที่นายพาเวลจะกล่าวปาฐกถาที่สถาบันบรูกิงส์นะครับโดยนักลงทุนเนี่ยต่างก็มีท่าทีกังวลว่านายพาเวลจะส่งสัญญาณอะไรในการแถลงครั้งนี้ ทางด้านของหุ้น Apple นะครับร่วงลง 2.1% ซึ่งเป็นการปรับตัวลงติดต่อกัน 4 วันทำการแล้วเนื่องจากโรงงาน Foxconn ในเมืองเจิ้งโจวของจีนนั้น ซึ่งเป็นผู้ผลิต iPhone ให้กับบริษัท Apple ยังคงประสบปัญหาด้านการผลิตจากการบังคับใช้มาตรการล็อกดาวน์เพื่อสกัดกั้นโควิด -19 และการที่พนักงานก่อวอร์ดประท้วงนะครับเพื่อต่อต้านมาตรการกักตัวและก็สภาพความเป็นอยู่ในโรงงานทางด้านของบริษัท Counterpoint Research นะครับก็ยังระบุด้วยว่าลูกค้าที่ซื้อ iPhone 14 Pro ในสหรัฐในปีนี้อาจจะต้องรอคอยนานถึง 37 วัน ถึงจะได้รับสินค้าที่สั่งจองเอาไว้ ซึ่งยาวนานกว่าตระกูล iPhone 13 Pro อย่างมาก ขณะที่สำนักข่าวบลูมเบิร์กนะครับรายงานโดยอ้างแหล่งข่าวว่าเหตุการณ์ประท้วงที่โรงงาน Foxconn เนี่ยอาจจะส่งผลให้ยอดการผลิต iPhone Pro ลดลง 6 ล้านเครื่องเลยทีเดียวนะครับในปีนี้นี่คือสถานการณ์ครับนักทุนที่มีการรายงานเข้ามาครับต่อมาครับทุกท่านครับเรามาดูกันที่ราคาน้ำมันดิบกันบ้างดีกว่านะครับเมื่อคืนนี้เป็นอะไรอย่างไรพานักทุนครับย้อนไปดูราคาน้ำมันดิบ น้ำมันดิบก็ปิดตัวนะครับทุกท่านเข้าสู่แดนบวกกันไปได้นะครับแต่ก็เพียงเล็กน้อยเท่านั้นเพียงแค่ 96 เซนต์รับความหวังจีนเปิดประเทศ สัญญาน้ำมันดิบเวสต์เท็กซัส WTI ตลาดนิวยอร์กนะครับปิดบวกในวันอังคารขานรับกับความหวังที่ว่าจีนจะผ่อนคลายมาตรการควบคุมโควิด -19 และก็จะกลับมาเปิดประเทศซึ่งก็เป็นปัจจัยหนุนความต้องการการใช้น้ำมันอย่างไรก็ดีครับความกังวลที่ว่ากลุ่มประเทศผู้ส่งออกน้ำมันโอเปกรวมถึงชาติพันธมิตรอย่าง OPEC Plus จะคงนโยบายการผลิตในการประชุมวันอาทิตย์นี้ก็ได้สกัดแรงบวกของสัญญาน้ำมันดิบครับ คณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติจีนนะครับแถลงการนะครับวานนี้ว่าจีนนั้นจะส่งเสริมให้ผู้สูงอายุเข้ารับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ซึ่งผู้เชี่ยวชาญก็มองว่าการดำเนินการดังกล่าวนี้เนี่ยนะครับอาจจะเป็นปัจจัยที่มีความสำคัญต่อการเปิดประเทศหลังจากที่รัฐบาลได้มีการบังคับใช้มาตรการควบคุมโควิด -19 อย่างเข้มงวดมาก่อนหน้านี้ครับ ขณะเดียวกันครับกรุงปักกิ่งล่าสุดแล้วก็ได้มีการประกาศยกเลิกการตั้งสิ่งกีดขวางเข้าอพาร์ตเมนต์ซึ่งมีผู้ติดเชื้อโควิดอยู่ภายในโดยระบุว่าจะต้องไม่มีสิ่งใดเป็นอุปสรรคต่อการให้ความช่วยเหลือทางการแพทย์หรือการออกจากอาคารในสถานการณ์ฉุกเฉินส่วนเมืองกวางโจวนะครับก็ได้มีการประกาศงดการปูพรมตรวจเชื้อโควิด -19 ครั้งใหญ่สำหรับประชาชนในวงกว้างโดยอ้างถึงความจำเป็นในการรักษาทรัพยากรขณะที่เมืองอุรุมชีครับซึ่งเป็นเมืองหลวงของซินเจียงก็ได้มีการประกาศเปิดตลาดสดและก็อนุญาตให้ภาคธุรกิจกลับมาเปิดทำการในสัปดาห์นี้สำหรับท้องที่นะครับที่มีการแพร่ระบาดต่ำรวมทั้งการให้บริการ รถโดยสารก็กลับมาเปิดทำการเช่นเดียวกันครับมาตรการดังกล่าวนะครับมีขึ้นหลังจากที่ชาวจีนพากันรวมตัวประท้วงนะครับบนท้องถนนที่ต่อต้านรัฐบาลนะครับในการใช้มาตรการล็อกดาวน์อย่างไรก็ตามครับทุกท่านครับประเด็นดังกล่าวนี้ก็ยังส่งผลกระทบต่อการบริโภคของทางประชาชนอยู่ดีครับอย่างไรก็ดีสัญญาน้ำมันดิบก็ได้มีการลดช่วงบวกนะครับในช่วงก่อนปิดตลาดหลังจากมีการคาดการณ์นะครับก็ต้องเรียกได้เลยว่าเป็นการพลิกของข่าวนะเพราะว่าล่าสุดครับกลุ่ม OPEC Plus จะมีมติคงกำลังการผลิตไว้ที่ 2 ล้านบาร์เรลต่อวันในเดือนธันวาคมในการประชุมวันที่ 4 ธันวาคมนี้ซึ่งก็ถือว่าเป็นการคงนโยบายการผลิตนะครับหลังจากที่การประชุมก่อนหน้าเมื่อวันที่ 5 ตุลาคม OPEC Plus ได้มีมติปรับลดกำลังการผลิต 2 ล้านบาร์เรลต่อวันสำหรับเดือนพฤศจิกายนครับทุกท่านนี่เป็นข่าวที่เกี่ยวข้องกับราคาพลังงานนะครับจะสังเกตได้ว่าข่าวดีเริ่มเข้ามานะเพราะฉะนั้นใครที่สะสม position ฝั่งขา buy ก็ให้ติดตามกันต่อไปครับส่วนราคาทองคำของเราก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับนักลงทุนครับปิดบวกไปประมาณ 8.4 เหรียญเมื่อคืนนี้รับคาดการเฟดชะลอขึ้นดอกเบี้ยแต่สุดท้ายจากภาพที่เราเห็นก็เริ่มมีการปรับตัวย่อลงมาบ้างครับเพราะว่า จะออกอาการเดียวกันกับตลาดหุ้นเลย ตลาดกำลังปรับฐานเพื่อรอฟังความชัดเจนจากคุณเจอโรม พาวเวล ประธานธนาคารกลางสหรัฐครับ ขอบคุณครับ